เมื่อซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามีสัญญาณใดบ้างที่จะทำให้เรารู้ว่าวันกิยามะห์กำลังใกล้เข้ามาถึง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่ามีสิและมุสลิมทุกคนควรศึกษาเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันคือสัญญาณแห่งวันสิ้นโลกซึ่งมีอยู่หลายอย่างด้วยกันหนึ่งในสัญญาณคือเยาวชนหรือเด็กมีอารมณ์รุนแรงโมโห ร้ายก้าวร้าว น้ำฝนจะมีกรดปนเปื้อน คนชั่วจะก่อความเสียหายไปทั่วทุกแห่งผู้คนจะเชื่อในคนทรยศคนที่มีสัจจะจะถูกกล่าวว่าเป็นคนที่หลอกลวงและผู้คนจะเชื่อคนหลอกลวงว่าเป็นคนที่มีสัจจะจานจะกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนใช้ในการรับรู้ข่าวสารอย่างต่อเนื่องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังพูดถึงอะไรล่ะท่านกำลังพูดถึงจานดาวเทียมและท่านยังบอกอีกว่าสิ่งนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวและเครือญาติมิตรห่างเหินกล่าวคือผู้คนเลือกที่จะอยู่บ้านดูทีวีแทนที่จะพบปะพูดคุยกับเครือญาตินี่เป็นฮะดีษที่เหลือเชื่อมากเพราะมันเป็นคำพูดเมื่อ 1,400 กว่าปีมาแล้วเป็นข้อบ่งชี้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตจริงๆไม่เช่นนั้นท่านจะรู้ถึงข้อเท็จจริงข้อนี้ได้อย่างไรคนกลับกลอกคนสองหน้าที่เป็นผู้นำประเทศชาติคนชั่วคนขี้โกงได้เป็นผู้ควบคุมสถาบันการเงินมัสยิดจะถูกสร้างโดยประดับประดาอย่างงดงามแต่หัวใจของผู้คนกลับน่ารังเกียจพวกเขาเข้าไปละหมาดในมัสยิดที่สวยงามแต่หัวใจของเขาไม่ได้ใคร่ครวญถึงคำสอนของศาสนาผู้ศรัทธาจะถูกหมิ่นดูแคลนทำให้เสียศักดิ์ศรียิ่งไปกว่าแพะที่น่ารังเกียจและจะถูกอธรรมเหมือนไม่มีคุณค่าความเป็นคนสังคมจะมีเกย์เลสเบี้ยนกระเทยทอมเยอะมากมาย จะมีคนอายุน้อยแต่ประสบความสำเร็จด้านการเงินสูงครอบครองทรัพย์สินมหาศาลเช่นมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook ซึ่งมีรายได้หลายพันล้านเหรียญตั้งแต่อายุไม่ถึง30ปีจะมีการประท้วงต่างๆที่ทำลายความเป็นผู้หญิงเช่นการเรียกร้องทางสังคมระหว่างหญิงชายจะมีการทำสงครามการทำลายล้างอารยธรรมต่างๆเช่นสงครามปาเลสไตน์ซีเรียดนตรีจะแพร่หลายและเครื่องดนตรีจะอยู่บนหัวของพวกเขาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบได้อย่างไรในเรื่องนี้ถ้าท่านไม่ได้มาจากวจนะของพระผู้เป็นเจ้าคนสมัยนั้นจะรู้ได้อย่างไรว่ามีเครื่องดนตรีอยู่บนหัวนั่นหมายถึงอะไรแต่สมัยนี้เราเห็นผู้คนใส่หูฟังกันเต็มไปหมดมีตำรวจกระจายอยู่ทั่วมีการล้อเลียนผู้คนอย่างเปิดเผยเห็นได้จากรายการทีวีขำขันต่างๆที่ล้อเลียนผู้คนการทำซินาจะมีให้เห็นจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมซึ่งอเมริกาในตอนนี้ 50% ของเด็กที่เกิดมานั้นมาจากพ่อแม่ที่ไม่ได้แต่งงานกัน ฟิตนะห์หรือความวุ่นวายจะแสดงให้เห็นบนโลกโซเชียลหรือทีวี ซึ่งมันเป็นวิธีการของชัยฏอนที่ทำให้หัวใจของมนุษย์แข็งกระด้าง เมื่อผู้คนดูหนังดูละครมากๆ ก็เคยชินกับความรุนแรงผ่านสื่อ ความรุนแรงกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้คน จะมีการลงโทษผู้คนโดยสิ่งที่คล้ายกับแส้ ผู้หญิงใส่เสื้อผ้าแต่เหมือนกำลังแก้ผ้าอยู่ คือเสื้อผ้าเหล่านั้นไม่ได้คลุมร่างกายของนาง เช่น เสื้อผ้ารัดรูป นุ่งสั้น ผู้หญิงจะเดินเฉิดฉาย ยั่วยวน เพื่อเป็นเป้าสายตาของต่างเพศ ทรงผมผู้คนจะเป็นเหมือนขนบนหัวของอูฐ หรือที่เรียกกันว่าทรงมอฮอค มีหะดีษกล่าวว่าจะไม่ได้เข้าประตูสวรรค์ ผู้คนจะตั้งชื่อสิ่งมึนเมา แอลกอฮอล์ให้เป็นชื่อที่ไพเราะน่าฟัง และนี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนที่ยกมากล่าว แน่นอน วันสิ้นโลกได้ใกล้เข้ามาหาเราแล้ว เรามองไปที่สิ่งต่างๆ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้เมื่อ 1,400 กว่าปีมาแล้ว ดูสิ ใกล้แค่ไหนแล้วตอนนี้